เรานี่จะเคลียร์เอซตอนไหนครับเนี่ย
เคลียร์ได้เลยไหมครับ
ไปเคลียร์เลยครับ
อยากเห็นเหมือนกัน
อยาก
เรียกเขามาดีกว่า
เรียกมาดีกว่าครับถ้างั้น
คุยแล้ว
นะครับพี่
ครับ
กูเล่นกับมึง20ใบเอาไหม
เรื่องอะไรนะ
อ๋อไม่ใช่กันกูโทษที
ประมาณนี้ครับเขาเอาเงินมาคืน2 ล้าน เพื่อให้เราหยุดไปหาเรื่องแก๊งอื่น
ไม่มีปัญหาอยากเดี่ยวก็บอกนะครับชนกันได้นะ
อ้าว
ไม่พอใจอ่ะ
ไอ้ที่กูคุยนี่เอซเหรอ
ใช่ครับ
อ้าวเฮียกูนึกว่าแก๊ง กูก็เดินไปเล่นมุกซะไอ้สัตว์
2 ล้านเอ๊ะลุงโอนมาล้านเดียว
โอนผิดเหรอผมโอน2 ล้านผมโอน999,000แล้วก็1 ล้านนะครับ ผมมี statement อยู่นะผมถ่ายรูปไปดูก็ได้
อ๋อเห็นได้แล้ว
ถ้าแค้นอย่าไปทำคนอ่อนแอเลยครับมาทำพวกผมนี่ผมบอกให้
ไอ้แจ็คอย่างเราอะ
เอาปะ100 ใบเอาปะ
เราไปเอาเงินแก๊งใครมาบ้าง
ยังไม่ได้ไปเอามาเลยครับสปาร์คลี่ยังไม่ได้จ่ายมาเลย
โอเคงั้นก็ไปยกเลิก
เห็นแบบไม่พอใจนี่ใช่ปะแบบเฮ้ยทำไม JK แม่งทำได้วะมึงเอากูไหมล่ะเอาเลยจบให้มันจบดีกว่าไม่ใช่ไปทำกับคนอื่นเขาไม่เกี่ยวเขาไม่รู้เรื่อง
ได้ครับอันนี้เสร็จแล้วใช่ไหม
มาดิเอาใช่ปะ100 ใบ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับคุยกับทีพีครับเดี๋ยวไปคืนเงินสปาร์คลี่ใช่ไหมครับ
บอกเขาว่ายกเลิกก็ได้ครับไม่ต้องจ่าย
ได้
เขายังไม่ได้จ่ายใช่ไหม
ทุกแก๊งเลยเหรอครับที่ไป
เซิร์ฟ
ก็แต่อารมณ์ที่วันนี้ที่คิดว่าจะไปหาครับก็ยกเลิกให้หน่อย
โอเคครับขอบคุณครับพี่พี
ไม่ลำบากนะผมไม่ลำบากนะ รบกวนหน่อย
ตอนไปบ้าน7 เยียเขาก็แขวะผมไม่เลิก
มันพูดอะไรวะ
เขาพูด
จ้างงานผมไหมล่ะ
อะไร2 ล้านอะไร
จ้างงานผมไหมล่ะครับแบบนี้จ้างงานผมไหมล่ะผมรับทำให้ได้นะ
พูดเกี่ยวกับ2 ล้านเหรอมึงมั่นใจเหรอเขาแซะมึงอะ
โอ้โห
พวกผมนี่หว่า
มันมีกลางวันอะไรด้วยมันมีคำว่าอะไรกลางวันอะไรด้วย ชื่ออูดอะครับ
ไม่แต่จากที่ฟังมึงเขาก็จ่ายเองไม่ใช่เหรอ
อันนั้นฝั่ง7 เยียครับตอนที่ไปคุยกับ
ไม่น่าจะแซะเดี๋ยวนี้ครับน่าจะแซะผมนี่แหละปัญญาอ่อนแล้วถ้ามันเก่งจริงมาเราผมเล่า
จริงครับจริงครับจริงครับนี่เห็นด้วยครับ
อันนี้คุยเสร็จแล้วครับลุงไป
ป่ะ
แม่งปัญญาอ่อนนี่เหี้ยยี่เอแซบอะ
โดนแน่
แล้วยิ่งทำให้หมันด้วยทำตัวอย่างยิ่งทำให้หมันด้วยผมบอกเลย หมันก็เดิมอะ
มันอาจจะแค้นเราหรือเปล่ามันเลยไปลงคน
ใช่มันแค้นอยู่แล้วนะแต่มันไม่กล้าทำกับเราไง ผมรู้ด้วยว่าใครแม่งแบบ ใครแม่งเป็นตัวปลุกปั่นให้เอแซแม่งเป็นอย่างเงี้ย ผมรู้เลยอะผมรู้สันดานเดิมมันเลยอะ
หรอครับ
กระสุนน้าเสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเหรออยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมึงรอเลเวลล่างเลยทั้งนั้นอะ
ได้ครับนาน
มึงชื่ออะไรนะจิมมี่ฮะ
ไม่ครับอันนี้ลูกมีเอวี่ครับลูกปาจิมมี่ครับ
ลูกป้าจิมมี่
ครับใช่ครับ
อ่ะแล้วเมื่อกี้มึงบอกมี ไอวี่
วี่ครับปาจิมมี่
ป้าจิมมี่แล้วไอวี่นี่คืออะไรแม่มึงเหรอ
ผมครับใช่พูดถูกครับ
โอเคเดี๋ยวเจอเลเวลล่างทั้งนั้นอะแต่เมื่อกี้มันเรียกจิมมี่ว่าป้าแล้วตอนแรกมันบอกว่าม้าไอวี่ไอสัตว์สองคนนี้คบกันแต่ไอวี่บอกว่าจิมมี่เป็นน้อง เอาละเดี๋ยวกูเดิน บทให้หน่อยเว้ยบทให้แจ็คมันหน่อยของรักของห่วงของแจ็คด้วยคนเนี้ย มึงรถไปไหนละ
ได้ไปไหนวะครับ
ก็ไปสนอไปหาลุงไง
ลุงก็ออกไปแล้วครับ
อ๋อเหรอ
ออกไปวีไลซิ่งอะไรของเขาครับ
พี่ครับพี่
ครับครับว่าไงครับ
แบบที่เผารถอยู่ตรงไหนอะคะ
หน้าผมโสดนะครับหน้าผมโสดนะครับ
ที่พาวรถเหรอ
ใช่ครับพี่ที่เผารถ
ผมพาไปไหมครับ
แจ็คพาน้องสาวไปหน่อยดิ
พาไปหน่อยได้ไหม
ไปครับได้ครับได้ไม่มีปัญหาเลยสำหรับคุณผู้หญิงเนี่ยไปครับน้าไปรถผมก็ได้เดี๋ยวผมพาไปนะไปเรเบลใช่ไหม
โอเคโอเคไปกูไปเรเบลเยรอนนี่เช็คอินบ่อยนะไอสัตว์
เช็คอะไรนะผมเพิ่งไปดีตำรวจมาเนี่ยเพิ่งไปละ
ไอ้รอนเช็คอินโคตรบ่อยไอ้แจ็คพักหลัง
ก็แย่แล้ว
เป็นในบ้องสองแล้วเป็นในบ้องสองเป็นในมโหแล้วอะตอนเนี้ย
น่ารักส่งฟรีครับถ้าไม่น่ารัก2,000นะครับ
โอ้โห
น่ารักไหมเอ่ย
ไม่หรอครับ
อันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อขวดครับ
ขวดเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ยเหมาะกับผมเลยเนี่ย
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ผมชื่อน้ำเปล่าครับ
เปล่าอ๋อ
พี่ฝาครับอยากโดนฝาเบียร์ขูดไหมครับ ทีสองทีอ่ะ
ทะเลาะกันพอดี
ครับผมอยากเจอคุณอีกอ่ะคุณชื่ออะไรนะคุณชื่อขวดใช่ไหม
ใช่ครับชื่อขวดครับ
เอาเบอร์ได้ไหมครับ
ได้ครับ405867ครับ
เบอร์เพื่อนคุณหรือเปล่า
ไม่เบอร์เราอ่ะ
อันนี้โสดปะครับโสดปะครับเนี่ยโสดปะครับ
โสดครับเพิ่งเข้ามานะ
โอเคครับแล้วใส่เสื้อคล้ายๆกันเลยนะครับน่าจะเป็นเนื้อคู่กันเสื้อสวยนะครับเนี่ย มีสายครับชีวิตจริงมีสายครับเดี๋ยวส่งให้ตัวหนึ่ง
น่าจะเนื้อคู่กันนะครับ
เอาไหมครับเดี๋ยวส่งให้ตัวหนึ่งครับ
อ่ะได้นะครับ
คุณไม่มีใส่เลยจะไม่ให้เขาแล้วไอ้ที่ ถ้าคนนี้ไม่คุยพี่เปานะผมใส่แล้วเนี่ยหนูไม่คืนได้ไหมคะเนี่ยโหล้อหลอกจัดเลยอ้อล้อจัดอ่ะ
คนนี้คุยกับพี่เปาอยู่เหรอ
ใช่ครับใช่คุยกับพี่เปาพี่ตีชอบอีกโอ้ยากเลย ว้าวเลยเปล่า100 ใบเลยเปล่าเฮ้ย
มือไหนอะ
ไม่เล่นมึง200นะไอสัตว์
อ๋อนี่ไง คือมึงเป็นรูปไอ้จิมมี่เหรอ
ครับนะ
มึงเรียกว่าป้า
ใช่ครับ
แล้วเมื่อกี้มึงเรียกไอวี่ว่าม้าเหรอ
ใช่ครับ
อ้าวมันเป็นแฟนกันเหรอ
เปล่าครับ
อ้าวไม่เรียกป้ามาถนัดเรียกงั้น
ใช่ครับ
ตลกกับมึงอะ
ตลกดีเอาดีๆเอาดีๆเอาดี
ครับครับอันนี้จริงครับอันนี้จริงครับ
กูทื่อพ่อจริงนะไอสัตว์ไม่สนนะว่าพ่อเป็นใครอ่ะ
อ๋อกระทืบป้าเอ็นดูเลยครับเอาเลยครับ
กระทืบป้ามึงชื่อจิมมี่อ่ะ
เฮ้ย
สวัสดีครับว่าไง
น้ากระเป๋าอะไรครับ
92อะไรอ่ะ
กระสุนนี่ครับแป๊บนึงนะครับผมหยิบให้
เอ้า แล้วทำไมกระสุนอยู่ที่ไอ้นั่นน่ะ
นั่นไงครับป้าผม
อ๋อนั่นจิมมี่อ่ะแล้วมึงโทรมาทำไมอ่ะ เฮ้ยมึงเป็นแฟนกับไอวี่เหรอ
ไม่ได้เป็นครับ
แล้วทำไมเรียกป้าม้า
กูบอกแล้วถ้ามึงจะเป็นอ่ะมึงต้องผ่านกูก่อนนะไอ้น้อง อะไรป่ะมึงจะหล่อไอ้เหี้ยอะไรก็เรื่องของมึงเหอะกูไม่สนคนหล่อมีเยอะแยะไอ้เหี้ย กูหาคนที่ดีที่สุดให้แบบคนของกูเข้าใจเปล่า
ใช่ครับ
รู้จักปะ
มึงไม่ผ่านว่ะทรงมึงไม่ผ่านว่ะ
มึงโดนเช็คละไอสัตว์
ทรงมึงติ๋มอะเอาง่ายๆทรงมึงติ๋ม เอามาเอากระ น้าเขาเอาอะไร
กระสุน
ผมตีปืนโบหกติดแล้วนะแจ็คกี้สองที
เฮ้ยทำไมมาตีกันง่ายจังวะ
สวิตเบสสองที
ใช่เดี๋ยวนี้แม่งตีกันโคตรง่ายเลยเป็นไรไม่รู้อ่ะเหี้ยบอลบวก8แล้วอะตามน้าไปแล้วอ่ะ
ไอบอลน่ะบวก8อ่ะงงมากมัน
ไอบอลแซงกู7
อ๋อ
คนที่8มีแค่ลุง
รออะไรอ่ะ
ไอ้ถ้ามึงฟ้องไอ้วิกูตบนะไอ้สายกูตบกูติดตู้ตอนนี้เลยนะ
ไม่ฟ้องครับไม่ฟ้อง
เฮ้ยอันนี้มันในรันนิ่งบอยลูกชาวลิตเนี่ย
มึงต้องไม่พูดนะกูให้วี่ไปแล้วนะพี่ให้วี่ไปแล้ว
พี่ให้ไปเท่าไหร่ครับ
ให้ไปแป๊บนึงนะดูก่อน238,000
โอเคครับงั้นก็762,000ครับ
762,000
ผมเลข ID ป่ะ เลข ID 1118ครับขอบคุณครับ
โอเคเรียบร้อยเอ้ยถ้าว่างทำสัก100นึงนะ
ได้ครับ
แจ็ค
เฮ้ยใครอ่ะโอเค
ครับ
ลูกผมลูกผมเป็นแอร์นะ
เอ้ยเอาดีน่ารักเปล่าน่ารักเปล่า
มึงชงมาอย่างงี้
แต่เป็นแอร์ก็ได้อยู่
แอร์นะแอร์
เคยคุยแอร์แล้วคนนึงผมคุยแอร์แล้วคนนึง
แต่ว่าเคลียร์กับพี่ตีเองนะ
เอาอีกแล้ว
ตี
ชื่อนี้อีกแล้วชื่อนี้อีกแล้ว
เคลียร์กันเอานะ
คนไหนนะคนไหนนะคนนั้นเหรอ
คิตตี้ใช่ครับ
โสดจริงเปล่า
โอ้โสดทั้ง
ใช่แบบ
ทั้งข้างในทั้งข้างนอกครับคนนี้ไม่เคยมีแฟนนะครับ ผมอ่ะถ้าสมมติว่าลูกผมได้คู่ฝักคู่ฝาที่ดีมีเส้นมีสายผมก็นี่ไงนะเข้าใจใช่ไหมดีกว่าไปคบแบบเดี๋ยว
พ่อนะ
คนติ๋มติ๋มแบบอะไรแก๊งอะไรเงี้ยตาเข้าใจไหม
คนโลโก้นะ
แบบพวก
ข้างทางอ่ะ
ประมาณนั้นเนี่ยผมก็ต้องการที่จะ
ดอกฟ้าเขาต้องคู่กับหมาวัดเอ้ยไม่ใช่กูไม่ใช่หมาวัดนี่หว่า
แต่พี่ตีผมปล่อยคุยอยู่แต่เหมือนลูกผมไปทำอะไรเขาไม่รู้เขางอมๆอยู่นะ
อ้าว
ไม่งอมหรอกพี่ตีอะเชื่อผม
เหรอแต่อย่าไปหลอกเขานะ
ไม่หลอกครับไม่หลอก
เนี่ยคุยกันเปิดใจขนาดนี้อย่าไปหลอกเขานะสงสารเขา
ไม่
เขายิงซื่อๆอยู่
แต่รับปากก่อนถ้าลุงเสียใจจะไม่โกรธกัน
ไม่โกรธห่วงอยู่แต่ว่าไม่อยากให้ไปยุ่งกับพวกโลโกโซอะไรอย่างที่บอก
โอเค
เพราะคนเข้าหาเขาเยอะใช่
พ่อก็อยากให้ลูกได้ดีเนาะ
โทมัสเชลบี้ไงเอาลูกไปแต่งงานเพื่อรักษาผลประโยชน์ของแก๊ง
วงตระกูลใช่ป่ะ
ประมาณนี้
ไม่คาดหวังใช่ครับไม่ผิดหวัง
นะต้องเข้าใจผมนะไม่ได้ขายลูกนะ
เข้าใจ
ครับ
นี่กูก็โสดนะ
เดี๋ยวผมไปดูน้องๆ
กูโสดแล้วเนี่ยถ้ามีแฟนว่าจะตีบวก5ให้เลยอ่ะแบบชั่วโมงแรกอะไรอย่างเงี้ย
แต่แก๊งผู้หญิงผมในแก๊งผมมี4 คนน่ะแต่คิตตี้นี่คือเล่นแต่ไม้ไม่เล่นเลย
ไว้แบบมีโอกาสไว้คุยกับ
โอเคครับ
คนเดียว
ได้ครับงั้นเดี๋ยว
พ่อตาเขาอยู่ด้วยดิ
โอเค
ได้ครับได้
ไม่ผมเป็น
ขึ้นอาวุธแล้วก็ฝากทำผลงานให้เห็นหน่อยนะครับ
เดี๋ยวผมขอสัก2 เดือนได้ไหมอ่ะ
ได้ไม่ผมรอได้ผมแค่บอกว่าถ้าอาวุธครบเมื่อไหร่ฝากเชิญให้ดูหน่อยกับแก๊งอื่นๆอะไรเงี้ยอยากดู
อ๋อ มาแบบว่ามาอยู่ด้วยกันได้ถ้าแบบเหงาๆอะไรเงี้ยผมจ่ายค่าย้ายให้แบบหมายถึงมาเล่นด้วยกันอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยเห็นป่ะเหมือนที่เราพูดเป๊ะคนมีตังค์มันได้อยู่แล้วเขาออกแก๊ง
ใช่แต่ละคนแบบแก๊งอย่างไม่ใช่อย่างช็อปเงี้ยแม่งโอ้โห
รออะไรอ่ะ
พวกผมพวกไอ้รามพวกอะไรเล่นสนุกสนานครับ
เหมือนกันเราเป๊ะอ่ะ
แต่ติดอยู่อย่างเดียวคือลูกน้องผมกับลูกน้องของไอ้ช้างมันไม่ถูกกันนี่แหละปัญหา
ดีแล้วอย่าไปถูกเลยผมก็ไม่ถูกเหมือนกัน
มันเดือดกันมาตั้งแต่ซัมเดย์ยุคแรกๆนู่นนะครับมันไม่จบกันง่ายๆเลยอย่างเงี้ย
ดีแล้ว
ผมก็ไม่รู้ทำไมว่าทำไมมันถึงไม่จบก็ยังงงๆอยู่เหมือนกัน
อย่างเงี้ย
ผมก็ไม่ได้แค้นไม่ได้อะไรใครนะ
เวลาไฟแค้นมันเดินอ่ะมันจบยาก
พอคนมันแค้นแล้วอ่ะบางทีอะนะ
เห็นไหม
เออว่ะ
นะไปครับนะเขาเรียกเราละ
เจอกันครับเจอกัน
เจอกัน
เอ้ยผมขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหมอ่ะ
ตองเก้าเบอร์กู
ผมไปลาลูกเขาก่อน
ตองเก้าตองเก้า ไปแจ็ค
ครับ